มาเล่นเกมนี้โชว์กันนะ ตอนนี้ผมเล่นมาถึงเลเวลอะไรแล้ว เลเวล5นะ ที่ตาม ทุกคนเนี่ย คนนี้มีชุดเต็มเลยเดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน Let's go bye ตอนนี้ผมก็มีปืนมา เป็นปืนยาวนะ ผมเล่นมานานแล้ว <coughs> ไหนมีใครเป็น FC แล้วอยู่ในแบบนี้บ้างบอกหน่อย ทุกคนครับมาดูกันอู้ใครตายบ้างเดียวน่ากลัวมาก ทุกคนผมจะเข้าไปดูในห้องนี้กันนะเพื่อตรวจให้แน่ใจว่ามันจะไม่มี อะไรเกิดขึ้นนะ ใครถามมาเสียงเป็นอะไรอ๋อไม่สบาย ใครรู้บ้างว่าห้องนี้มันเอาไว้ทำอะไรอะเก็บเสียงเหรอ หรือว่าเอาไว้อะไรไม่รู้ ตอนนี้ก็ยิงมั่วซั่วครับ ที่ผมมีเงินเยอะมากเลยนะแต่ว่า ผมหาไม่เจอสิว่าตอนนี้ นี่ผมเจอตัวนี้ เย้ ทุกคน เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะ โก ทุกคนผมจะขึ้นไปข้างบนกันนะ นี่ข้างบนก็มีซอมบี้เยอะจังเลย ทุกคนครับผมจะตุยเย่กระเบ้ให้ไอโกะโคโค กระเบ้ให้ไอโกะโคโคโค ต้องให้เด็กแม่ ใครถามว่าเออแล้วลูกพี่หมดเหรอพี่ตลอดทางเหรอ อันนี้มันไม่มีวันหมดครับลูกอะ แต่ก็อยากให้ผู้พัฒนาเกมมันไม่ลูกหมดได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ดีแล้วผมก็ชอบเหมือนกันลูกไม่หมด ไม่มายืนข้างๆ เอ้ย แปลกๆนะ เหมือนเป็นไหมทุกคนนี่คือวิธีการต่อกรกันนะ ชึบนี่คือวิธีการต่อกรเว้ยทุกคนไม่มันตามผมขึ้นมาได้ มันตัวเหมือนมันจะตัวสูงเฮ้ยทุกคนผมจะตายทุกคนช่วยแบกผมด้วยทุกคนช่วย ไหนมีใครในแบบนี้บ้างเป็น FC อยู่ในแบบนี้ มันผมตายช่วยด้วย ถ้าเป็นราคากี่บาท ไปที่ ต้องดูนะ เราจะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า นะทุกคน รู้ป่ะชุดไหนที่ผมอยากได้มากที่สุดชุดเนี้ย ชุดเลเวล500ผมอยากได้มากที่สุดเพราะว่ามันดูเท่ดีแต่ชุด500กับชุด600นี่มันต่างกันมากเลยนะทุกคนเห็นไหม ทุกคนเดี๋ยวผมจะไป ขึ้นไปเอาไว้ ใครถามมาเสร็จอะไรโอ้ผมไปใจแล้วรู้สึกว่าใจเฉย กินปาก ไปทุกคน ลุย ผมจะไม่ไปสำรวจพื้นที่ SCP เพราะมันไม่น่าสนใจ มีใครได้ยินเสียงผมไหมทุกคน ว่ามันจะมีตรงนี้นะ เปิดประตูด่วนเลย เฮ้ย ทุกคนประตู โอเค EP 1สำรวจใต้ดินก็จบลงแล้วเดี๋ยวดู EP 2กันเลย บ๊าย